บนแผนที่ของประเทศจีนนะคะ มันมีภูเขาศักดิ์สิทธิ์อยู่ สี่ แห่ง ที่เชื่อกันว่าคอยปกป้องแผ่นดินใน สี่ ทิศทาง แล้วบนยอดเขาแต่ละแห่งนะคะ ก็คือที่สถิตของมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ สี่ องค์ หรือที่เราเรียกว่าจตุรโพธิสัตว์
ครับ
คือผิวเผินแล้วเนี่ยมันคือแผนที่ความเชื่อที่สวยงามมากเลยนะคะ แต่ถ้าเราบอกว่าแผนที่นี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของศรัทธา แต่เป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ซ่อนรหัสกลยุทธ์ทางการเมืองเอาไว้
อืม
เป็นเหมือนวิศวกรรมจักรวาลที่ออกแบบมาเพื่อค้ำจุนอาณาจักรเลย นี่แหละค่ะ คือรหัสที่เราจะมาถอดกันวันนี้
โอ้โห เป็นการเปิดประเด็นที่น่าสนใจมากครับ เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึง พระมัญชุศรี พระสมันตภัทรพระอวโลกิเตศวร แล้วก็พระกษิติครภะโพธิสัตว์ ในมุมที่เอ่อไม่ใช่แค่รูปเคารพ แต่ในฐานะที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าฮวงจุ้ยระดับชาติเลย
ฮวงจุยระดับชาติ
ใช่ครับ ซึ่งแนวคิดการจัดกลุ่มแบบนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพุทธศาสนาแบบฮั่นหรือก็คือพุทธในวัฒนธรรมจีน ที่มันผสมผสานเข้ากับปรัชญาท้องถิ่น อย่างลัทธิเต๋าขงจื้อ มาเป็นพันปีแล้ว จนแบบกลายเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
งั้นเรามาเริ่มปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ภาพนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ว่าแผนที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้หน้าตาเป็นยังไง ใครอยู่ที่ไหนกันบ้าง
ได้เลยครับ เริ่มจากทิศเหนือก่อนเลย ที่ภูเขาอู่ไทซาน ที่นี่เป็นอาณาเขตของพระมัญชุศรีโพธิสัตว์ ท่านคือตัวแทนของมหาปัญญาที่เฉียบคม
มหาปัญญาอยู่ทางเหนือ
ครับ ถัดมาทางทิศตะวันตก ที่ภูเขาเออเหมยซาน เป็นที่สถิตของพระสมันตภัทรโพธิสัตว์ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของมหาจริยา
มหาจริยาคือการลงมือทำ
ใช่ครับ การลงมือปฏิบัติอย่างจริงจัง จากนั้นลงมาทางใต้จะเป็นเกาะภูถั่วซาน
อ๋อ เกาะภูทัวซานนี่คุ้นมาก ที่ประทับของพระอวโลกิเตศวร หรือพระแม่กวนอิมที่เรารู้จักกันดี
ถูกต้องครับ ท่านคือศูนย์รวมของมหากรุณา และสุดท้ายคือทิศตะวันออกที่ภูเขาจิ่วหัวซาน ที่นี่เป็นดินแดนของพระกษิติครโพธิสัตว์ ผู้เป็นเลิศในด้านมหาปณิธาน หรือความตั้งใจอันยิ่งใหญ่ที่ไม่สั่นคลอน
โห พอวางแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยนะคะ เหนือคือปัญญา ตะวันตกคือการปฏิบัติ ใต้คือความเมตตา ตะวันออกคือความมุ่งมั่น มันมันดูลงตัวอย่างน่าประหลาดใจเลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจลึกซึ้งขึ้น เราต้องมาถอดรหัสสัญลักษณ์ที่มากับแต่ละองค์ด้วยใช่ไหมคะ เพราะของที่ท่านถือหรือสัตว์ที่ท่านขี่เนี่ย ไม่น่าจะใช่แค่เครื่องประดับสวยๆ แน่ๆ
ถูกต้องครับ ทุกอย่างคือการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่กระชับและทรงพลังมาก อย่างพระมัญชุศรีที่เป็นตัวแทนแห่งปัญญา ท่านจะถือพระขรรค์หรือดาบ
ดาบสำหรับปัญญาก็ต้องหมายถึงการใช้ปัญญาที่คมกริบมาตัดความสับสนความไม่รู้
ใช่ครับ ตัดอวิชชา
หรืออีโก้ที่มันขวางเราอยู่ใช่ไหมคะ
แล้วท่านยังขี่สิงโตด้วย สิงโตนี่ก็ดูเป็นสัตว์ที่ทรงพลังมาก ใช่เลยครับ สิงโตคือสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและอำนาจ คือปัญญาเนี่ยครับ ต้องมาพร้อมกับความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ภาพนี้ก็เลยสื่อถึงปัญญาที่ทรงพลังและกล้าหาญ สามารถขจัดความมืดบอดทางคิดได้อย่างเด็ดขาด
โอเคค่ะ เข้าใจเลย งั้นปัญญาที่เฉียบคมอย่างเดียวอาจไม่พอในทางพุทธมหายาน มันต้องถูกนำไปใช้ด้วย ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงมาถึงพระสมันตภัทรผู้เป็นเลิศด้านการปฏิบัติได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากครับ และสัญลักษณ์ของท่านก็ชัดเจนมาก ท่านจะประทับบนช้างเผือกหกงา
ช้างเผือกหกงา
ครับ ช้างก็คือความหนักแน่น ความมั่นคง ไม่หวั่นไหว ส่วนงาทั้งหกเนี่ย คือตัวแทนของปรมิตาหกหรือบารมีหกประการ
ปรมิตาหก อันนี้อาจจะต้องขอคำอธิบายเพิ่มนิดนึงค่ะ
อธิบายง่าย ๆนะครับ มันคือหลักสูตรฝึกฝน หก ข้อสำหรับพระโพธิสัตว์ ประกอบด้วยการให้ การมีวินัย ความอดทน ความภาคเพียร สมาธิ แล้วก็ปัญญา
อ๋อ
ดังนั้นภาพของช้างหกงา จึงเปรียบเสมือนการบอกว่า การปฏิบัตินั้นต้องสมบูรณ์และครบถ้วนในทุกๆด้าน เหมือนคนที่เรียนจบหลักสูตรชั้นสูงมาแล้วนั่นเอง
เข้าใจเลยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของหลักสูตรที่สำเร็จบริบูรณ์ ทีนี้สำหรับพระอวโลกิเตศวร เจ้าแม่กวนอิมแห่งความเมตตากรุณา อันนี้ก็เดาได้เลยว่าสัญลักษณ์ของท่านต้องดูอ่อนโยนและเยียวยาแน่ๆ ซึ่งคนโทน้ำทิพย์ที่ท่านถือก็ดูจะตรงความหมายที่สุดแล้ว
ใช่ครับ คนโทล้างทิพย์ใช้สำหรับประพรมเพื่อชะล้างความทุกข์ เป็นสัญลักษณ์ของการเยียวยาโดยตรงเลย แต่มีอีกสัญลักษณ์ที่น่าสนใจในศิลปะแบบทิเบตคือ บางครั้งเราจะเห็นท่านมีหนังกวางพาดอยู่บนบ่าด้วย
หนังกวางเหรอคะ ทำไมต้องเป็นหนังกวาง
เพราะว่ากวางเป็นสัตว์ที่สงบไม่เบียดเบียนใคร หนังกวางจึงเป็นสัญลักษณ์ของอหิงสา หรือการไม่ใช้ความรุนแรง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของความเมตตากรุณาที่แท้จริง มันคือความอ่อนโยนที่ไม่ทำร้ายใคร
และสุดท้าย พระกสิติคราโพธิสัตว์ ผู้มีปณิธานจะโปรดสัตว์ในนรกให้หมดสิ้น ท่านมีสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆเลย
มากที่สุดองค์หนึ่งเลยครับ ท่านจะถือไม้เท้าคาถาที่ใช้เคาะเพื่อเปิดประตูนรกนำทางดวงวิญญาณที่ทนทุกข์ทรมานออกมา แล้วอีกมือหนึ่งจะถือแก้วมณีจินดาที่ใช้ส่องสว่างในความมืดมิดของนรกภูมิ เพื่อนำทางเข้าเขาไปสู่การปลดปล่อย
พอถอดรหัสสัญลักษณ์แล้วทุกอย่างดูมีความหมายลึกซึ้งแล้วก็เชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ แต่ยังรู้สึกว่าการจัดวางตำแหน่งที่มันลงตัวเป๊ะๆแบบนี้ มันมีอะไรมากกว่านั้นซ่อนอยู่ เหมือนมีคนจงใจออกแบบมา
สายตาแหลมคมมากครับ เพราะตรงนี้แหละคือจุดที่เราจะเข้าสู่แก่นของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อเราเอาแผนผังนี้ไปเทียบกับปรัชญาพื้นฐานของจีน อย่างระบบธาตุทั้ง ห้า หรืออู่ซิง เราจะพบความผิดปกติที่น่าทึ่งมาก เหมือนมีคนจงใจฝืนกฎของจักรวาล
ระบบธาตุทั้ง ห้า ก่อนที่เราจะไปต่อนะคะ ช่วยอธิบายหลักการของมันแบบง่ายๆ ให้เข้าใจตรงกันก่อนได้ไหมคะ
ได้แน่นอนครับ คิดง่าย ๆ ว่ามันไม่ใช่เรื่องเวทมนต์นะ แต่เป็นระบบของความสัมพันธ์ คล้ายๆ เป่ายิงฉุบแต่ซับซ้อนกว่า ธาตุทั้ง ห้า ก็มี ไม้ ไฟ ดิน โลหะ หนาม มันมีความสัมพันธ์สองแบบหลักๆ คือ ส่งเสริมกับควบคุม
ส่งเสริมกับควบคุม
ครับ แบบส่งเสริมก็เช่น ไม้เป็นเชื้อเพลิงให้ไฟ ไฟเผาทุกอย่างกลายเป็นเถ้าถ่านหรือดิน ส่วนแบบควบคุมก็เช่น น้ำดับไฟ ไฟหลอมโลหะ นักคิดจีนโบราณเชื่อว่ากฎนี้ใช้ได้กับทุกอย่างเลย ตั้งแต่การแพทย์ การสงคราม ไปจนถึงความมั่นคงของชาติ
โอเค พอเห็นภาพแล้วค่ะ เป็นกฎของความสมดุลในธรรมชาติ แล้วแผนผังพระโพธิสัตว์นี้มันไปฝืนกฎนี้ยังไงคะ
เริ่มจากทิศเหนือ ซึ่งตามหลักแล้วเป็นที่ของธาตุน้ำ แต่กลับเป็นที่ตั้งของภูเขาอูไถซานของพระมัญชุศรี ซึ่งในเชิงสัญลักษณ์แล้ว ท่านถูกจัดให้เป็นธาตุโลหะครับ
เดี๋ยวสิคะ เอาธาตุโลหะไปไว้ในทิศของธาตุน้ำเหรอคะ ความเข้าใจของดิฉันคือการทำแบบนั้นมันเหมือนจงใจสร้างความขัดแย้งเลย ทำไมถึงวางหมากกลแบบนั้นล่ะคะ
นี่คือความแยบยลของมันครับ เพราะในวงจรความสัมพันธ์แบบส่งเสริมนั้น โลหะจะกำเนิดน้ำครับ
อ๋อ
การวางพระมัญชุศรีซึ่งเป็นธาตุโลหะ ไว้ทางทิศเหนือ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองหลวง และศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิจีนส่วนใหญ่ จึงไม่ใช่การสร้างความขัดแย้ง แต่เป็นการใช้กฎธรรมชาติ เพื่อเสริมพลังให้กับศูนย์กลางการปกครองโดยตรงเลย
โอ้โห นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องการขอพรให้โชคดีแล้วนะคะ แต่มันคือการวางโครงสร้างพื้นฐานทางจิตวิญญาณเลยนะเนี่ย พวกเขากำลังใช้ศาสนาสร้างกรอบความคิดเรื่องความมั่นคงให้กับทั้งอาณาจักร โดยให้รัฐบาลอยู่ที่ศูนย์กลางที่ได้รับพลังเสริมโดยตรง แล้วทิศอื่นล่ะคะ เป็นแบบนี้เหมือนกันไหม
คล้ายกันครับ แต่ใช้คนละกลไก ลองดูที่ทิศใต้ ซึ่งตามหลักควรเป็นธาตุไฟ แต่กลับเป็นที่ตั้งของเกาะภูทัวซานของพระอวโลกีเตศวร ซึ่งท่านเป็นตัวแทนของธาตุน้ำ
อันนี้ตรงไปตรงมาเลย เอาน้ำไปดับไฟชัดๆ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือการใช้กฎควบคุม เพราะในทางยุทธศาสตร์ ภาคใต้ของจีนมักถูกมองว่าเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานร้อนแรง อาจเกิดความไม่สงบหรือการต่อต้านได้ง่าย การวางพระโพธิสัตว์ธาตุน้ำไว้ทางทิศใต้ จึงเปรียบเสมือนการนำพลังแห่งความเยือกเย็นและความเมตตา ไปควบคุมและลดทอนพลังงานที่อาจเป็นภัยต่อความมั่นคงของจักรวรรดิ
สุดยอดมาก มันคือการผสมผสานความเชื่อเข้ากับความมั่นคงของรัฐอย่างแนบเนียน แล้วทิศตะวันตกกับตะวันออกล่ะคะ
ก็ใช้หลักการควบคุมและถ่วงดุลเหมือนกันครับ เช่นการวางพระสมันตภัทรซึ่งเป็นธาตุไม้ในทิศตะวันตกที่เป็นทิศของธาตุโลหะ
โลหะควบคุมไม้
ใช่ครับ แล้วก็การวางพระกิสติคารันธาตุดิน ในทิศตะวันออกที่เป็นทิศของธาตุไม้ ซึ่งไม้ก็จะควบคุมดิน ทั้งหมดนี้สร้างระบบที่สมดุลและตรวจสอบซึ่งกันและกัน ภายใต้อำนาจของศูนย์กลางที่ถูกเสริมพลังอยู่
สรุปก็คือ แผนผังจตุรโพธิสัตว์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องการแสวงบุญ แต่เป็น Imperial ฟงชุยหรือฮวงจุ้ยหลวง ที่ราชสำนักจีนออกแบบขึ้นมาอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างเอกภาพและความมั่นคงให้กับจักรวรรดิเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากจริง ๆ
แต่ถึงแม้กลยุทธ์ทางการเมืองนี้จะฉลาดหลักแหลมแค่ไหน มันจะไม่มีทางสำเร็จเลย ถ้ามันไม่สามารถเชื่อมโยงกับผู้คนในระดับจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งกว่านั้นได้ และตรงนี้แหละครับ คือความอัจฉริยะที่แท้จริงของแนวคิดนี้
หมายความว่าเหนือชั้นของฮวงจุ้ยและการเมืองขึ้นไป มันยังมีแก่นปรัชญาที่สำคัญกว่าซ่อนอยู่อีกเหรอคะ
ใช่ครับ แก่นปรัชญานั้นคือการนำเสนอหนทางที่หลากหลาย เพื่อไปสู่เป้าหมายเดียวกัน ซึ่งเป้าหมายสูงสุดในพุทธศาสนามหายาน ก็คือการบรรลุสูญญตา หรือความว่างจากตัวตนที่ยึดมั่นถือมั่น และวิธีการที่จะไปถึงจุดนั้นก็แสดงผ่านหลักการที่สำคัญมากอย่างหนึ่ง นั่นคืออุปายะโกศล หรืออุพายะโคสลา
อุบายะโกศล ชอบคำนี้มากเลยค่ะ มันฟังดูเหมือนไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัว แต่เป็นวิธีการอันชาญฉลาดที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์
นั่นคือหัวใจของมันเลยครับ พระพุทธมหายานเชื่อว่าผู้คนเรามีอุปนิสัย หรือที่เรียกว่าจริตที่แตกต่างกัน บางคนมีปัญญาเป็นตัวนำ บางคนถนัดการลงมือทำ บางคนมีหัวใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเป็นพื้นฐาน และบางคนก็มีปณิธานความมุ่งมั่นที่แข็งแกร่งเป็นแรงขับเคลื่อน มันจึงไม่มีทางเลยที่เส้นทางเดียวจะเหมาะกับทุกคน
อ๋อ เข้าใจแล้ว เพราะอย่างนี้นี่เอง การมีพระโพธิสัตว์สี่องค์ที่เป็นตัวแทนของคุณธรรมหลักสี่ด้าน จึงไม่ใช่แค่การตั้งทัพสี่ทิศเพื่อปกป้องอาณาจักร แต่ยังเป็นการเปิดประตูสี่บานให้ผู้คนเลือกเดินในเส้นทางที่เหมาะกับตัวเองด้วย
ถูกต้องครับ นั่นคือบทสรุปทางธรรมที่งดงามที่สุด ไม่ว่าเราจะเลือกเดินบนเส้นทางแห่งปัญญาที่เฉียบคมแบบพระมัญชุศรี เส้นทางแห่งการปฏิบัติอย่างมั่นคงแบบพระสมันตภัทรเส้นทางแห่งความกรุณาที่โอบอุ้มสรรพสิ่ง แบบพระอวโลกิเตศวร หรือเส้นทางแห่งปณิธานอันยิ่งใหญ่ที่ไม่ย่อท้อแบบพระกษิติคาร ทุกเส้นทางล้วนมีคุณค่าเท่าเทียมกัน และมุ่งหน้าไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน นั่นคือความหลุดพ้น
พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกว่าจตุรโพธิสัตว์ไม่ได้เป็นแค่รูปเคารพที่อยู่ไกลตัวบนยอดเขาสูงอีกต่อไป แต่เป็นเหมือนแผนที่นำทางชีวิตที่บอกกับเราว่า ไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหน มีจุดแข็งด้านใด เราก็สามารถเริ่มต้นการเดินทางเพื่อพัฒนาจิตใจของตัวเองได้เสมอ
เป็นสัญลักษณ์ที่เปิดกว้างและให้กำลังใจอย่างมากเลยครับ มันคือการยอมรับในความแตกต่างหลากหลายของผู้คน และชี้ให้เห็นว่าหนทางสู่การตื่นรู้นั้นมีมากกว่าหนึ่งสายเสมอ แม้ว่าสำหรับคนในยุคนั้นนะนะครับ แผนที่นี้อาจสร้างความรู้สึกถึงความเป็นระเบียบและความปลอดภัย ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิ แต่ในระดับบุคคลแล้ว มันคือการมอบอิสระในการเลือกเส้นทางของตัวเอง
เอาละค่ะ วันนี้เราได้เดินทางเจาะลึกเรื่องราวของจตุรโพธิสัตว์กันอย่างเข้มข้นจริง ๆ จากการมองในฐานะแผนที่ศักดิ์สิทธิ์ สู่การถอดรหัสสัญลักษณ์และพาหนะ และไปพบกับจุดหักเหที่น่าทึ่ง นั่นคือกลยุทธ์ฮวงจุ้ยระดับชาติที่ซ่อนอยู่ ก่อนจะกลับมาสู่แก่นปรัชญาที่งดงามเรื่องอุบายโกศล และเส้นทางที่หลากหลายสู่เป้าหมายเดียวกัน
เป็นการเดินทางที่แสดงให้เห็นว่าความเชื่อศาสนา การเมืองและปรัชญาสามารถซ้อนทับ และทำงานร่วมกันได้อย่างซับซ้อนและลึกซึ้งจริง ๆ ครับ
ก่อนจะจากกันไปอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ ถ้าเราลองมองคุณธรรมหลักทั้ง สี่ ของพระโพธิสัตว์ คือปัญญา การปฏิบัติ ความกรุณาและปณิธาน เป็นเหมือนเครื่องมือในการใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันนี้ คุณธรรมข้อไหนที่สังคมของเราในตอนนี้ดูเหมือนจะขาดแคลนหรือต้องการมากที่สุด และถ้าเราต้องเลือกเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับตัวเองในวันนี้ เราจะเลือกเดินบนเส้นทางไหนและเพราะอะไรคะ